อ่าจูเนียร์ทำไมไม่พลิกออกมา ให้เลยให้เลยนะ
ไป
บอลไปบอลบอลเบียดเลย
ไป เบียดเออ
บอลกล้าแท้เลยบอล เล็กไปไม่ต้องกลัวเบียดเลย
หาตำแหน่งว่างเลยป๊อต
ไปต่อเลยขยับดิ
เออเนี่ยอย่างเงี้ย
แบบนี้
อย่างนี้เนี่ยไป
บอลไปบอลไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดีเดี
บีบเข้ามาบีบเข้ามาไปซ้อนไปซ้อนตัวนึงบีบบังคนไว้บังคนไว้
ให้เลยพอเราดึงตัวพอแล้วถ้าเราไปสามสี่มันไม่ไหวนะ
ผมอย่าออก
เวลาจะยิง
ไม่เชื่อ
เบสเลยเบสเลย แรงจริงเลย
ไป
ไปไหมเนี่ยตอนนี้นะ
นายเรียกบอลไม่งั้นไอ้กายเอาคนตัวนี้ไอ้กายคนตัวนี้
พี่ชัวร์ชัวร์พี่ชัวร์
ไอ้บอลเอานะมันมีถ้าเขามีอีกตัวนึงตัวนี้ ตัวนี้เอา
ถ้ามั่นใจว่ากำลังเราดีเราก็ พาไปแต่อย่าพาไปนั่นมากคือให้มันจบยิง อย่ามาเสียเสียแล้วโตโต้ไอ้นี่นั่งเป็นชาวนา จอบบอลปลาเลยเนาะยืดจนนั่งดีๆเดี๋ยวก็เจ็บเข่า
ขยับไว้ขยับไว้ขยับ
พอเกมอ่ะเกมอ่ะตอนนี้ เราเนี่ยเล่นดีแต่มันเป็นสกอร์เฉยแล้วมันไปเสียง่ายเกินใช่ไหมมันไม่มีใครตาม
พอเองตัดบอลได้ มันไม่ได้ยากเลยเล่นฟุตบอลตัวนี้ตัดบอลได้ด้านด้าน ด้านข้าง นะถ้าด้านข้างไอ้ ไอ้นักไอ้บอลนะ
ตัวหลังตัวหลังตัวหลังพี่ว่างอยู่
หมดก็ต้องช่วยกันเล่นหมดก็ต้องช่วยกันเล่นนะโอเคการสู้นะหนึ่งสองสาม กระชับมาดิเฮ้ย กระชับไอ้โลไอ้โลเข้ามา
ไปไป ไปใครได้ลงไม่ได้ลงไม่ต้องเสียใจพรุ่งนี้
อ่าโอเคก้มอีกทีมนึงอ่าโอเคครับ ได้ได้โค้ชก็ได้ครับไม่เป็นไร เอานะครับ นะครับหนึ่ง หนึ่งสอง อีกทีนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับขอบคุณครับ
นี่เตะ กีฬาทั้งหมดตรงลุก ครับ ครับเดิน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  ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับครับอากัปตันทีมเชิญ
โอเคครับ ครับหนึ่ง สองอีกทีนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
อยู่หน้าตัวนี้อยู่หน้า
จับเข่าจับเข่าจับเข่าก้มลงไป ก้มลงไปข้างหน้าก้มลงไป
ย่อลงไปย่อลงไป
อ่าแถวหน้ากระชับหน่อยครับมาด้านนี้หน่อย ชับหน่อยเข้ามาเข้ามาแทรกเข้ามาหน่อยเออให้เต็มหน่อยเอาโอเค เอานะครับเอาโอเคนะครับ นะครับหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ไม่มีชื่อ ไม่ต้องกลัวเต็มที่ได้
ไปได้
ได้ครับ
จบเลยอย่าเลี้ยง
กล้าพากล้าเวลาเราเดียวๆกล้าไปเลย
กล้าไป
ชี้เลยบอลชี้เลย
ครับ ครับ
เพื่อนเลยตัวใหญ่เขาบังได้ไม่ได้วิ่งเยอะตัวนี้ วางเลย จังหวะเตะ เตะออกแค่สองข้างอย่าเตะเข้ากลางเรียกเลยชี้เรียกชื่อเลย
ปีกฝั่งโน้นไม่ได้ขึ้นช่วยรับก่อนนี่เห็นแต่อีคิวขึ้นฝั่ง ซ้ายปีกฝั่งโน้น ไม่มีขึ้นเลย นั่นแหละนี่คนนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เองเล่นการวิธีการไม่คือ มีทางเดียวมีทางเดียวมีทางเดียวที่เองจะแซงเขาได้คือเองฝากต้นโอ๊ก และเองวิ่งให้ต้นโอ๊กน่ะชิ่งวันทูให้ วิ่งทะลุ แต่เองวิ่งแล้วดูว่าอีคิวให้ต้นโอ๊กต้นโอ๊กจ่ายจังหวะเดียวเลยให้อีคิวอย่างเงี้ยต้นโอ๊ก โอ๊กจ่ายจังหวะเดียวให้
ชิดกันหน่อยชิดกันหน่อยกันแพง แพงกอดกันเลย จับมือไว้ อย่าลบอย่าลบไม่ต้องกระโดด ไม่โดดนะไม่โดดไม่โดดไม่โดดนะไม่โดด สวย
นะครับหนึ่งอันนี้ทีมปากช่องสิบห้าปีนะครับหนึ่งหนึ่งสองสามอีกทีนะครับหนึ่งสองโอเคครับโอเค
แดงครับ
โอ้นวลแดงเอาใช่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 
ตัวใหญ่ก็ไม่นั่ง
เอานะครับเอายังนะโอเคนะ นะครับหนึ่ง หนึ่งเอานะครับอ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสองอีกทีหนึ่งโอเคครับขอบคุณครับ เอาละครับหนึ่งหนึ่งสองอีกทีนึงครับหนึ่งสอง โอเค อ่าทวีวัฒน์อ้าว โอเคนะครับหนึ่ง หนึ่งสอง อีกทีนะครับหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณครับ
ไม่เดี๋ยวไอ้นี่มันเติมเอง
ถ้าเราลดเนี่ยต้องเข้า ลบมาตรงกลางไม่ใช่ กีฬาทั้งหมดตรงครบ ครับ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  มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสครับ ดีดีดี ดีดีดี
โอ้โหจุก
เอาไม่ก้มไม่บอกผมเลยเหรอพี่
อ่าอ่าก้มหน่อย อ่ายังอ่ายังอ่ะ อ่าครับอ่าอ่านะครับหนึ่ง หนึ่งสองอีกทีนะครับหนึ่งสองสามโอเค โอเคครับครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
ประตูประตูอยู่ใกล้กันใกล้กัน อ่านั่งก็ได้นั่งก็ได้ ครับ เดี๋ยว เพื่อน
ยึดนะครับถ้าเป่าแล้วไปแล้วปุ๊บยึดทันทีเลยไม่เกินด้วย กีฬาทั้งหมดตรงครบ เดินสัมผัสมือครับสัมผัสมือ
ครับตบแรงๆตบแรงๆ ตบแรงๆตบแรงๆ ตบแรงๆ
เอาเกี่ยวไหมมานี่ตบแรงๆ
อ้าว
โอ้โหแรงแรงไปแล้วแรงไปแล้ว
เฮ้ยตอนแรกไอ้นี่ก่อน ธีรทรเออของเมืองทองแล้วก็มิสลาสู้เหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยวพามพามพามทีละคนพามทีละคนโปรโมทพามก่อนเลย
ข้ามไปยังไง
สู้กันให้สู้เลยสุดสุดสุดอะ
เออกล้าเล่นกล้าเล่น
หาที่มาที่ไม่ต้องบวกเลยลบอย่างเดียว
คูณนะพามคูณนะ เอาเด้อ
หนึ่งสองสาม
มิสลา
เฮ้ยถ้าดีใจทำอย่างนี้นะ
อย่าเลย
ดีใจกัน
นะร่วมกันให้ได้เต็มที่พยายามทำงานแล้ว นะครับให้มัน happy นะครับอย่าไปกลัวสิ่งที่ผิดพลาด นะครับให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก นำสิ่งที่เราเรียนมาความรู้ที่เราเรียนมามาใช้นะครับนะอ่าแท็กติก นะ individual ความสามารถเพราะตัวบวกกับแท็กติกที่ผมให้ไปนะครับทำงานร่วมกันให้ได้นะครับนะสิ่งที่ ผมอยากเห็นนะครับนะก็ลงไปเล่นแล้วมีความสุขนะครับลงไปเล่นแล้วทุ่มเทมุ่งมั่น นะครับนะ อ่าสมกับที่ เรามาเรียนฟุตบอลสมกับที่เราอยากเล่น intercept คือจิ้มเบียดบังสไลด์ นะครับนะ จำคำนี้ไว้ จะไม่เดินเข้าไปจ้องถึงก็ต้องถึง นะครับนะ หนักแน่น นะที่บอล นะครับนะ เล่นเขาทำฟาวเขาขอโทษขอโพย โอเคไหมครับ อ่ะโอเคครับ เอส อาร์ Park ดังครับสู้ หนึ่งสองสาม